ให้เลยวันรอบ
หายไหม
หายแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรวจเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ
วันนี้ช่างวินดีเจ
ครับมิมล้อเหล็ก Channel ด้วยครับ
มา ให้กำลังใจตาตุงกับมิมล้อเหล็กครับ
ครับผมขอบคุณครับ
หลังจากที่
ขอบคุณครับ
โดนดราม่า 3 เครื่อง
เสียวุฒิอันนี้อาจารย์ผมเลยครับเสียวุฒิ
โอ้อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์
คนนี้ก็นี่แหละ
เครื่องเดียวโลกไม่จำ
แล้วลงไม่จับ
คนนี้นี่สมัคร
ต้องสามครับ
YouTube ให้ผม 2-3 รอบนะ
มันต้อง
นะ
ไม่มันต้องพุทธังธรรมังสังฆัง
ไม่ผ่านสักรอบ
ไม่เคยบ่นนะครับ สมัครแล้วแต่เลยพี่มิมมาผมทำให้พี่โอ้โหสุดยอดมากครับเสียวุฒิ
นี่ เสร็จแล้วเหรอ
ยังครับยัง
เหลืออะไร
แบบว่า
ฮะ
น้ำใจนี่สุดยอด
โอ
เดิมๆเลย
้ ถ่ายน้ำมันเครื่องยังนี่
สวยดิตัวนี้
ถ่ายมาแล้วครับถ่ายแล้ว
โอ้
ถ่ายไม่
หลายช่องมากเลย
กรองใหม่อะไรใหม่หมดเลย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผ่านไหมเสียติน
ฮะ
ผ่านไหม
ผ่านครับ
แต่นั่นออกเหมือนเดิม
นะ อุ้ยเครื่องมันเก่าเนาะ
นี่มันเป็นของมิซู
เนี่ยสองคู่นี้ไม่ใช่เลย
ครับแปลงมาแล้วเห็นไหมทำท่อใหม่แล้วนะ
ทุกคันเลยทำไมมันไม่มีเทอร์โบแท้ติดมาวะ
ทำท่อใหม่แล้วนะ
โอ้ยเทอร์โบแท้มันไม่มีแล้ว
เห็นไหมท่อร้อยเชื่อมเท่าแก
เทอร์โบรุ่นเก่าๆมันหายหมดแล้วมันพังหมด
ถ้าแท้พี่ถ้าแท้โค้งนี่มันจะเล็กมากเลย
โอ้แต่ของมิซูอยู่เนี่ย แต่มันไม่ใช่
ถ้าแท้ตัวนี้มันไม่มีตุ่มนี่หรอก
ใช่
PDO สำหรับ
อันนี้ทำอะไรครับช่าง
สเลอยู่บ้านเองสเลยัง
ไหนยังเอาเบอร์14มาเปิดตรงนี้ให้หน่อย ทันได้ยัง เสร็จยัง
ตั้งปั๊มเหรอ
ไหนครับ
เนี่ย
จับ
CBD 1ครับตัวนี้ครับ
ไปเชื่อ
เฟเชอร์
เอาไม่เอานี่ใส่เหรอ
CBD 1ไม่มีฝากรอบ
ตั้ง pressure ใหม่
ก็ถอดอันนั้นออกเลยข้างล่างได้หมดแล้ว
โอ้ วิม
เบอร์17ครับ
ไม่มีออกเลยอ่ะ
อะไรอีก
ออกอะไร
เบอร์19หรือ17
มีแต่ควันออกนี่ ควันออกเลยพี่ตุ้ง
นี่
โอ้ย
เนี่ย
อีกแล้ว
ดูอ่ะ
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ววิจารณ์เขาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เปลี่ยนเครื่องอีกแล้ว
รอบนี้ต้องเปลี่ยนไหมนี่
ไม่
โอ้ยไปถอดดูอีกแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ว
นี่ควันออกหุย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 เลย
ควันเลย พี่ตุงยิ้มแบบเสียเสียเลยนะครับ
ออกหมดเลยได้เลย
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วออกก็ออกไป
ฟันเอาเบอร์ 14ไหม
ให้มันออกให้หมดเลยออกมาอะไรมาไปฮู้
ให้มันออกเลยครับ 3 รอบแล้วไม่เอาแล้ว
เอารอบแล้ว
ชมคลิปต่อไปครับ
ไม่อยากไปเที่ยวกรุงเทพบ่ ฮะ
สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดังจริง
ไปเที่ยวกรุงเทพไหม
อันนี้ก็
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
มาวิจารณ์แล้ว
ง่วงนอน
คนวิจารณ์เราเยอะแล้ว
เมื่อคืนกี่ทุ่ม
มันคือ5 ทุ่มครับ
อันนี้ระดับอาจารย์มาวิจารณ์
นี่ ติดไหมเมื่อคืนน่ะ
ติดครับติด
มันมีอะไรนะควันออก
โอ้ยน้ำรั่วพี่
อุ้ยน้ำด้วยอีกแล้ว
จริงๆนี่
จริงป่ะ
พี่มิม
ครับ
โอ้
ขึ้นมา
รั่วตัวไหนอีก
นี่ตรงคอนี่
กันไม่แน่น
ใส่กาวเลยใส่กาว
นี่น้ำรั่วไหลตรงตรงตรงเลยนี่
เอ๊ะมี
พูดน่ะเห็นไหมน่ะ
เราไม่วิจารณ์หรอกไงเรา
โอ้ยเนี่ยช่วยดูดีจริงเลย
ยืนดูข้างล่างอย่างเดียว
นี่
มันรั่วตรงไหน
นี่ตัวนี้
มันจะพุ่งไหมล่ะ
นี่ตัวไซรัสเนี่ย
อ๋อ
เออเอาสายรัดมาหมุน
ต้องทากาวแน่นอนเลย
รัดอีก
โอ้ยทำไม
ทากาวก่อนแล้วก็รัดเดี๋ยวได้อยู่เลย
ดูเลย นู่นเห็นไหม
โอ้เนี่ย
ไหลแรง
สุดยอดเลยนะ
เป็นไอ้นี่ไง
ไม่มาวิจารณ์ธรรมดามาช่วยดูด้วย
เป็นท่อ เล็กทีนี้
ขันระเบิดเจ็ดนะบ่ขัน
ไม่มันเป็นท่อเล็กแล้วสวมเราไม่ได้ทากาวเราสวมส
เบ็ดเสร็จหมดถึง 200,000ไหม
องชั้นอ่ะ
เบ็ดเสร็จนี่นะ
ครับ
อุ้ย
ตัวท่อเราแปลง
200,000นะเนี่ยพูด
ครับ
ถึงไหม
ถึงทั้งค่านั่นค่านี่ค่านั่น
นะค่าเดินทางค่านู่นนี่นั่นถึงไหม 200,000
ใช่ ค่าเดินทางค่า ช่างค่าอะไรค่าช่างอ่ะเฉพาะค่าช่างยกขึ้นยกลงอ่ะ
เออเอา
เกือบ 6,000 อ่ะ
เฮ้ยทำไมช่างคิดแพงเนี่ยนี่ ช่างเบิ้ม
ฮะ
คิดถูกๆหน่อยอ๋อโอ้
ทำไมนี่ไม่ใช่ช่างเบิ้ม โว้ ย
<laughs> เออใช่ง
ง ง
แรงมาได้สวยมากเลย
งช่างเบิ้มอยู่ไหน
ช่างเบิ้มกลับไปแล้ว
ฮะ
ช่างเบิ้มกลับแล้ว
ช่างเบิ้มคิดเท่าไหร่
ไม่ถึง 6,000 ดอก3 4
ลองเงียบโจลเดียว
5 5,800 3 ครั้งอ่ะถือว่าไม่แพงนะ ยกขึ้นยก
3 ครั้ง5,800
ครับ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงแหละ
โอ้เราก็ช่วยด้วยเนาะ
ใช่แต่เราช่วงเราไปเปลี่ยนก็คือยกลงเองเนี่ย
ยกลงเรายกเองอยู่
ตอนมาใส่ช่างก็มาใส่ให้ แปลงนั่นแปลงนี่ให้
ไม่เยอะหรอก
ควันออกอีกแล้วครับ
เอารถไม่มีควันมันจะเป็นรถอะไรอ่ะ
เออใช่ ถ้ารถไม่มีควันคุณก็ไปเติ
มันออกผิดที่
มก๊าซสิ
มันออกผิดที่ผิดทางดิ
เออ
ร้อนมากครับ ต้องหาร่มให้ดินด่วนแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มาเติมให้ลึกเติมให้
ตอนนี้ก็ น้ำรั่วครับ
กี่เกลียวช่าง เอากี่เกลียว เกลียวสุดแน่เลย
นี่ครับการ
มือแต่ตัวมือรถหนูไม่มีเน็ตเราเจ้าอยู่ห้อง
ตั้ง pressure ใหม่ก็ต้องมีนี่ครับเข็มวัดนะครับ
แป๊บเดียวเองเนอะ
ที่ชอบมือสดๆเราไม่ชอบดูของหมักดอง
เข็มน้ำมัน
ของค้างคืนเลย
เออ
นู่นสดๆนู่นดินด่วนมาตัก
K3V ป่ะ ฮะพี่มิม
ครับ
ตัวนี้ K3V ป่ะ
น่าจะ 4V มั้งครับ
เหรอ
ถามช่างก่อนเนาะช่างอยู่ตรงนั้นเอง
ช่างรู้ไหม
3V63
ฮะ
K3V63
K3V63
ช่างอยู่นั่งอยู่ตรงหน้าครับมาถามผมไม่รู้เรื่อง
เอาก็ถามพี่มิมแล้ว
ดินด่วนนี่
ไม่รู้อะไรเลยบ่
ไม่รู้เรื่องเรา ถามว่าขับเป็นไหมขับได้
ดูตรงไหน K3V63 มันมีบอกไหม
ไม่เป็น
นี่นี่นี่
พี่ลองจับเดี๋ยว
ไหน
นี่นี่
จอย
หน่อย
โอ้นู่นนะ
เรียบร้อย เราก็ราชาไปหนึ่งวัน
อยู่ตรงนู้นครับ
เอ้ยไม่น่าจะเจ้าทะเลเฟสเหรอ
ไม่รู้เว้ย
โอ้ นี่ ควันเป็นไง โอ้ควันดำดีแท้ โอ้ โอ้ เมื่อกี้เขาจะรวมนะ เมื่อกี้รวมไปหน่อย นี่ครับการตั้ง pressure ตั้งตรงนี้ครับ นี่ครับ น้ำกรีนเลี้ยงเอ็มร้อยครับนี่ <laughs> แจ๋วเลย เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันหน่อยครับ โอ้ ไม่มีท่อหายใจออกเลยเนี่ย เดี๋ยวช่างจะลองดูครับ เดี๋ยว แล้วก็ เวลาช่างลองช่างก็จะดูเข็มฝั่งนู้นด้วยครับ นี่ครับ ย้อนแสงหน่อยเนาะ โอ้ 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 ไม่ค่อยมีควันเลยครับ โอ้ผ่านอยู่ นี่โอ้โอ้ โอ้โห นี่เร่งเบาๆ โอ้ เร็วแรง โอ้จวดเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยช่าง เร็วแรง ทะลุนรก
นี่นะครับ
ตะตุงเหมือนได้รถใหม่เลยอะ
ฮะ
ตะตุงเหมือนได้รถใหม่เลย
รู้ได้ไง
อุ้ยมันเร็วแรงเนี่ย
แม่นบ่
เร็วแรง
มาเที่ยวนี้มาแปลกๆครับ
ก็ถอด
โอ้ควัน
ควันอะไรออกอีกแล้วพี่ตุ้ม
เอาควันออก
โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อุ้ย
ธรรมดาธรรมดา
ตะตุงในใจไม่อยู่กับเนื้อแต่ตัวอีกแล้วครับ
ช่างมาธรรมดา
วันถ้อยเสีย
เดี๋ยวนะให้ช่างกินเอ็มร้อยกันวุฒ
ฮะ
กินเอ็มร้อยกันครับเดี๋ยวใจเย็นๆก่อน
ควันถ้อยเสียตัว
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ให้มีแรงก่อน
โดบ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 
แล้วอาการมันลงเองนี่มันเป็นที่อะไรครับช่าง
อาการมันลงเอง
เนี่ยมันมือตั้งไว้ไม่ได้อะ
เอา
ซีลสูบต้องเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนหมดแล้วครับ
เปลี่ยน แล้วครับ
เนี่ย
ครับ
ถ้าเปลี่ยนแล้วก็ มี safety แล้วต้องถอดดู safety ring ขาดเลย
อ๋อ ไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ลอง ขุดจริงครับ
เอา เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับไปกลับเลย
ไป
จะลอง
เอา ช่างตั้งไว้เท่าไหร่เชื่อ
เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาลองนะครับ
3,600ไหม
ไปลองด้วย
ช่าง
สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ครับ
สวัสดี
ไหนช่าง
ลองให้ตะเกียลอง
นี่แหละลองอ่ะ
อ๋อ
เจิมไปก่อน
ตะเกียลองเลย
เจิมก่อน
อันนี้ช่างอะไรช่างวินบ่ ช่างอะไร
ช่างวินครับช่างวิน
ช่างวิน
โอ้รวดเร็วทันใจมากเลย
ท่อน่าจะมีเนาะสิ่งตำรวจมาจับ
ช่างวิน คันนี้เขาว่าเขาตั้งไว้ที่ 3,600 อันนี้ช่างตั้งเท่าไหร่
อะไร
เชื่อ
ตัวเดินเนี่ย350
แล้วเนี่ยไอ
ครับ ตัวเดินก็350อุปกรณ์อื่นก็290ครับตามสเปค
เอาลอง ช่างวินบอกว่าตั้งไว้ตามสเปคโกเบเลยนะ โอ้ยนี่ ดูจากท่อไอเสียนี่แรงแน่นอนครับดูควันออกฟืดๆเลย นี่ อ้าวลบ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  ต้องไปทำบุ้งกีใหม่นะนี่ กีรวมครับ เออเร่งสุดๆเลย โอ้โห เกียร์กระต่ายวะนี่ ว้ามันกลุ่มเลยพัดลมแรงมากเลย ว้า ว้าโซ่โซ่ เขาจะลองกันตรงไหนเนาะนี่ มันต้องลองดินแข็ง ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ ไม่มีโหลดเลยครับ โอ้ <laughs> เออ โอ้ เอาดูฝั่งนี้กันหน่อย เดี๋ยวไปถามป๋าตุงก่อนถูกใจไหม ป๋าตุงถูกใจไหมนี่
ก็โอเคครับถูกใจครับ
โอ้ถูกใจ ไม่ต้องไปกรุงเทพอีกแล้วเนาะ
ไม่ต้องไปกรุงเทพอีกแล้วสบาย
ดีใจด้วยครับ
โอ้
ดีใจกับป๋าตุงด้วยครับแต่ว่า ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับอันนี้แค่ลองระบบยังไม่เต็มที่ครับ ไปทำบุ้งกี่หน่อย ฮะ เออ ระวังสายไฟล่ะ โอ้ตัวเดินแรงมากเลย ดู เสียงเครื่องนิ่มนวลดีเนาะ เสียงเครื่องนิ่มนวลดี
ก่อนไม่เป็นอย่างนี้เลยแต่ก่อนไม่เปิด
นะก็ไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ โอ้คล่องตัวดีว่ะ โอ้แจ๋วเลย
ความร้อนล่ะความร้อนล่ะถามช่าง สายมันขาดบ่
เดี๋ยวไปดูเครื่องหน่อยมีปัญหาอะไรไหม อู้ ควันท่อไอเสียครับ ท่อใหม่ตรงนี้แหละ ฮะ อะไร ดูว่ามีอะไรรั่วหรือเปล่า เสียงเครื่องนิ่มนวลมากครับไม่มีเคกเลยครับ แจ๋วเลย ผ่านคันนี้ เอาละ
ไม่เรา
เดี๋ยวเราจะตามไปดูการทำงานแบบจริงๆจังๆอีกทีครับ
ถ่ายแค่ พอดีพอดีแซม
คลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ